ด่าน16นะครับด่าน16ตอนที่เราเจอสไปซ์นะครับอันนี้จะมีคำถามเยอะมากว่าทำไมผมใส่เฟิงเยี่ยนแล้วยังติดแช่แข็งอยู่นะครับนั่นสาเหตุเพราะว่าบอสสไปซ์ครับเขามี passive นะครับที่ตอนที่เราเลือดนะครับเลือดน้อย ต้องไม่ใช่ passive เป็น skill นะครับตอนที่เราเลือดน้อยนะครับเขาจะแช่แข็งเรา เนี่ยครับถ้าเลือดเรานะครับต่ำกว่า 30% นะครับการแช่แข็งนะแบบศูนย์สมบูรณ์นะครับจะทำงานนะครับตรงนี้มันทำให้เราเนี่ยต้องเลี้ยงเลือดเอาไว้นะครับยังไงเลี้ยงเลือดเอาไว้อย่าให้ต่ำกว่า 30% เพราะว่าตรงนี้มันจะทับกับ passive ของเฟิงไปเลยครับอันนี้มีค่าสูงกว่านะครับมันทำให้เรานะฮะติดแช่แข็งได้นะครับจากตรงนี้แหละเงื่อนไขตรงนี้เลยนะฮะทีเนี้ยวิธีในการเล่นก็คือทำให้ อย่างแรกเลยคือทำให้ตัวละครเราถึกนะครับทั้งเฟิงเยี่ยนแล้วก็เบลิก้าเนาะที่เป็นตัวแบบค่อนข้างนุ่มนิ่ม2ตัวเนี้ยต้องทำถึกไว้นะครับทำเลือดเยอะๆทำเลือดเยอะๆทำบล็อกร้อยแล้วก็เลือดเยอะๆด้วยนะครับแต่ของเฟิงเยี่ยนไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นไปเบลิก้าจะมีปัญหามากกว่านะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างบางนะครับผมก็จะทำเลือดของเบลิก้ามาเยอะหน่อยเนาะก็วิธีทำก็อาจจะใส่เป็นแบบ เลือดเยอะๆนะครับเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นี่ไงมีชิ้นหนึ่งเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าจะ2ชิ้นก็ได้นะครับเป็นออฟหลักเลือดเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับอันนี้ผมก็จะมีออฟหลักเลือดเปอร์เซ็นต์2ชิ้นเนาะทีนี้เบลิก้าจะค่อนข้างแน่นอนนะครับมันจะไม่โดนไม่เป็นจุดอ่อนแล้วกัน คือถ้าสมมุติว่าเรามีตัวใดตัวหนึ่งเนาะไม่เบลิก้าหรือเฟิงเยี่ยนเนี่ยโดนเลือดต่ำกว่า 30% แล้วโดนแช่แข็งมันเราอาจจะแพ้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังหน่อย
ทุกสรรพสิ่ง
ฉันจะแช่แข็ง
ล้วน
แต่
ให้ดู
สะพรั่ง
ถ้าเอาเบลออกอ่ะ
กัน ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
อ๋อเอาอีวานออกเหรอ ได้ไหมนะ
ทีเดียวก็พอ
อาจจะได้แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนไม่ต้องบัฟ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
อาจจะได้แต่เดี๋ยวผมอาจจะงงเองอ่ะผมว่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ลงโทษประหาร
โอเคอันนี้ผมยิงเลยนะฮะ
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ยิงเลยแล้วก็ loop เหมือนเดิมนะครับ loop ก็คือจริงๆมันจะเป็น pass บนล่างบน แล้วก็ heal นะ loop หนึ่งนะแล้วก็สลับกับ loop pass ล่างบนแล้วก็ buff โลอีวานนะครับวนไปเรื่อย ขอแค่เลือดเราไม่ต่ำกว่า 30% นะครับอันนี้ยังไงก็ผ่านวนแค่นี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อน นะแบบนี้เลย1 2 3อย่างนี้เลย
มืดอันเปล่งประกาย
1 2 3ไปเรื่อยๆ
ทีเดียวก็พอ ดูให้ดี
แต่ว่าของเพื่อนๆบางคนนะปาสอาจจะเบากว่านี้หน่อยนะครับ อาจจะเบากว่านี้นิดนึง ก็ใช้ลูปในการวนนะครับเพิ่มขึ้น แต่มันก็ผ่านเหมือนกันตอนแรกปาสผมยิงเบากว่านี้เยอะเลยครับอันนี้เพิ่งปรับของมา
ซากน้ำแข็งไปซะ ลงโทษประหาร ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ผมมันเหลือนิดนึงตลอดเลยวะ
บทเพลงแห่งการรักษา
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
โอเคนี่เรารอดแล้วฮะ คือ skill ที่แรงคือ skill เมื่อกี้แหละ อ๋อแต่ว่ายังชะล่าใจไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรอเลือดหลอด2เดี๋ยวรอดูเลือดหลอดที่2นะครับ
ดูให้ดี
ปั๊บ
ของ
แต่ว่าจริงๆอ่ะอีวานนะครับไอโล่เนี่ยจริงๆมันช่วยนะ มันช่วย ตอนที่เรามีโล่เนี่ยครับเวลาที่สไปซ์มันใช้ skill น้ำแข็ง skill เนี่ยครับ โดด8เมตรเนี่ย พอมีโล่เราจะมั่นใจได้ครับว่าเราจะไม่ เลือดต่ำกว่า30แน่นอนนะแต่ว่าไอ้ loop ที่มันจะเสี่ยงเนี่ยมันก็คือ loop ที่เป็น loop ที่เราใช้ heal ของลีน่าเนี่ยครับตอนเนี้ยตัวเราจะแบบเปล่าเปลือย
พลังแห่งการทำลาย
พอตัวเราเปล่าเปลือยตรงเนี้ยจะเป็น loop ที่เสี่ยง แต่ก็ถ้ามันรอดมาได้ก็จบครับ เอ้าผมไม่ได้ฮิวอ่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้เลือดมันเต็มอยู่
อันเปล่งประกาย
อ่ะนี่ฮะตรงเนี้ยคือ อ๋อโอเคยังไม่ถึง จริงๆต้องเป็น loop นี้เลยเดี๋ยวมันจะใช้ skill แล้วแต่เราปิดก่อน <laughs> อ่ะประมาณนี้วิธีแก้ก็คือทำเลือดเยอะๆทำเลือดเยอะๆสำหรับเฟิงกับเบลเนาะสองตัวเนี้ยจะเป็นตัวจุดอ่อนในดันนี้เลยนะครับที่ทำให้เราติดแช่แข็งนะครับอันนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ สำหรับคนที่มีคำถามกันเยอะๆนะครับว่าทำไมติดแช่แข็งนะครับไม่ผ่านสักทีนะครับก็วิธีผ่านมันง่ายแต่ว่าเราต้องทำของมาให้ถูกเนาะ อ่ะโอเคฮะไปต่อ